ครับวันนี้นะครับผมเฮาก็สิไปลอยเบิ่งนะครับผมพระเอกวัฒน์ศิวดลนั่งกินข้าวอยู่หน้าเซเว่นนะครับผม อืมนี่เราก็ได้ของมาแล้วนะครับผมตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปหาพระเอกวัฒน์ศิวดลนะครับผม นั่งกินข้าวอยู่เซเว่น นั่งกิน เซเว่นบ่มีหม้องนั่งไปนั่งอยู่พื้น เออหม้องนั่งกินข้าวป๊าด แม่ครับ ย่างเบิ่งพระเอกวัฒน์ศิวดล มานั่งกินข้าว
สวัสดีทุกคนครับ
อื
เด้อพี่น้องมาเด้อ
ม
เป็นจะ อาจะ
<laughs>
สวัสดีครับ เยี่ยม
คือได้หม้องนั่งกินข้าวดีแท้
มันบ่มีอยู่ดิ
บ่มีหม้องนั่ง
เออบ่มีหมองดังคือบ่เอิ้นบ่คือเลย
<laughs> นั่งกินข้าวอยู่หน้าเซเว่นพระเอกวัฒน์ศิวดล
มาเบิ่งนี่ คือตัวนี้บ่ยังเลย ตัวจำเจ้าของบ่ได้
ป๊าดคือเป็นตาแซ่บแท้
แซ่บอยู่
อันอิหยังแหน่นี่พี่วัด
ฮะ ข้าวกล้องไรเบอรี่
ข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่กับไข่ต้ม ผักกาดดอง
น้ำพริก
น้ำพริกปลาสลิด
จบ
ป๊าดอาหารคน
บ่อ้วนเนี่ยอันนี้มันบ่อ้วน
อ๋อก็คือกินแล้วแบบว่า ทำให้ไม่อ้วน
ใช่
ป๊าดอาหารคนลดความอ้วนไปที่นี่
แม่น เปิดกินอีกที ข้าวเย็นจนส่งกลับ
<laughs>
กินนิดเดียวพอ
ป๊าดคือได้มานั่งหม้องนั่งกินดีแท้หม้องนั่งเซเว่นก็บ่มีบัดทีนี้
บัว
นั่งพื้นกินบัดทีนี้เออ
คิดฮอดบักลาบัดด้วยขอบคุณครับสะออนกวางเล่นเดีย อยากได้ไปไว้ที่บ้านสักคนสักตัวไหม
หม้องนั่งกินข้าว อันนี้คอนเทนต์อิหยังอ้าเอามันบ่มีหม้องนั่งอีหลีติพี่วัด
บ่มี
อันนี้ไม่ใช่คอนเทนต์อันนี้คือเรื่องจริง ไม่มีที่นั่งจริง
ภาพก็ภาพจริงๆไม่ได้ใช้ตัวแสดง
ๆใช่
แซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บผักกาดดอง
ของมักของชอบ
อืมอร่อย
ในเซเว่นมันมีอันนั้นไหมพี่วัด
อะไร
อันสมมักเสียนดิ
บ่มีเขาไม่
ถ้ามีถ้ามีคือซื้อเลยแม่นบ่
เจ้าผสมมะเขือมันเป็น อ๋อที่เอาอันนี้บ่ได้เพราะว่าเอาไปโดนมันมันสมมันสมโพดมันต้องกินแบบพอดีพอดี เราจะพาไปด้วยกัน การผอมไม่ใช่การงด แต่เป็นการลด การกิน
แม้เราจะพร้อมไปด้วยกันว่าซั่นว่า
แล้วก็เลือกกิน
เราจะพร้อมไปด้วยด้วยกันนี่หนึ่งคือมาม่ามาแล้ว
อาหารที่มัน อืม
สองคือไก่พร้อมอย่างไรบัดทีนี้
สวัสดีครับ หนุ่มรถแห่หมอลำน้องใหม่ครับ
สามขนมบัดทีนี้ มันสิพร้อมจั่งใดเนาะบัดทีนี้เนาะ
เจ้าหนุ่มน้องอ๋อสวัสดีครับ
มันสิพร้อมจั่งใดบัดทีนี้แม่แม่ได้ไก่มาแล้วก็ได้
ผู้ใดแน่พี่น้อง
มาม่ามาสิพร้อมจั่งใดเนาะบัดทีนี้เนาะเห็นมีคนกินหลายอยู่
ไม่ต้องผอมไม่ต้องผอม
แต่ว่ากินแล้วก็ไม่ได้จะอ้วนขนาดนั้น
ข้าวไรซ์เบอร์รี่กินไม่อ้วน
มันแข็ง
ไม่แข็งก็อุ่นกินใหม่ๆ
พามีฮอดถั่วเขาเอิ้นว่าอิหยังเกาะที่ว่านี่เขาเอิ้นว่าอิหยังบักเขือคืน
มะเขือ
แล้วอันนี้ล่ะ
ก็เรียกว่ามะเขือ
แล้วอันนี้ล่ะ
มะเขือม่วง
ว่าอาหารแหมกินจั่งซี้มันได้ทุกมื้อเด้อมันค่อยสิจ่อยพี่วัด
โอเคเจอกันเลยจอยแท้ๆ
จ่อยได้แท้ขอเวลากี่วัน
เว้ยเกือบเดือน
ไม่ถึงปีใหม่
ฮะอืมแฮปปี้ไหมซะถ่ายหนังอีกทีวันที่เก้า
อืมอ๋อต้องต้องพร้อมกับวันที่เก้า
ใช่
อืมมันเป็นศิลปินดาราหรือไปว่าเพิ่นเป็นนักแสดง
ได้กินความประตูประตูญี่ปุ่นครับ
ลืมไปว่าเป็นนักเป็นนักเพิ่นเป็นนักแสดงคายอ้อ
อืม
เข้าถึงยากเดะครับแม่ๆอนาคตข้างหน้านี่เข้าใกล้ไม่ได้เลยนะครับ
อืม
สิมาแบบว่าลุๆลิๆๆๆเข้าไปนี่บ่ได้เดะแม่เด้อต้องขออนุญาตก่อนเด้อ
อย่าบัตรคิว
ต้องมีบัตรคิวพู้นเด้อบัดทีนี้เขา
อืม
เข้าเต็นท์นะครับผมต้องมีคนดูต้องมีคนเฝ้าเต็นท์ว่าใครมาใครมาต้องบอก
ฮะ ฮะ
เขาย่างลุๆๆๆเข้าบ่ได้เดะแม่อนาคตข้างหน้านี่เพิ่นเป็นอั่นศิลปินเพิ่นเป็นอั่นนักแสดงใหญ่
อร่อยผักกาดดองสวัสดีคนนอนดึกทุกคนนะครับ วันนี้เลิกตีห้าตอนแรกว่าจะว่ากินดอก
นะครับ
บัดกินข้าวเทีเดียว
ของลบนะครับของ
มันก็เลยเป็นแบบบ้ายทอง
ของพี่วัดได้ไข่ได้ได้ผักมาของลบก็จะมีเป็นมาม่าหนึ่งแล้วก็แล้วก็ไก่มาม่าแล้วก็ไก่นะครับแล้วก็ขนม
มันนี่แสดงอยู่
นี่ แล้วก็น้ำ
บุรีรัมย์
อันนั้นอาหารอาหารคนแบบอันนั้นไปแล้วอันนี้เราเป็นเด็กน้อยอยู่เราก็กินแบบสบายสบายแล้วไม่ต้องกินอะไรมากมายเราเป็นเด็กน้อยเราก็กินแบบนี้ล่ะแม่
นางรอง ผมเพิ่งลงจากเวทีคือกัน เอ้ารถแห่ขึ้นเด่นเด็กนะครับหรือหรืออยู่ไสนี่
อาหารนี่อาหารคืออาหารของรถไทยก็คือมาม่านะครับมาม่าแล้วก็ไก่ทอด แซ่บแต่ว่าหนาวครับตอนนี้ เย็น
แห้งอืม
อากาศ อืม
ไม่ ไม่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 
<laughs>
ไม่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 
ดมมือให้ดมมือซื่อ
ไม่ไม่ไม่
ดมแล้วก็อิ่ม
นั่นได้กินแล้วนะ
<laughs>
กินเดียวกันเลย อ่า
มันหอมมันคือกินผักบ่น้อนี่เนาะไก่นี่แหม
อืม เป็นผัก
มันหอมคือกินผักบ่น้อ <laughs>
แซ่บครับ
พี่ว่าจะฝากกินเบอร์เตอร์ ให้คลิปเดียวอยู่
ระเบิด
มันมีอาหารอ้วนไหมเนี่ยเอาดีๆ
ไม่มี
ไม่มีอะไรหรอ
ข้าวก็เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่อ่ะ
แล้วข้าวสวยนี่อ้วนไหม
ก็แป้งเยอะ
อันนี้ก็สิอ้วนเบิดเนาะกิน มันเกี่ยวกันอยู่บ่พี่วัดพี่เบิร์ด เอาเหนียวก่อน สิถ่ายคลิปถ่ายคลิป พี่วัฒน์ศิวดล นั่งกินข้าวในเซเว่น <laughs> ไปเลยครับผมคลิปนี้ก็ต้องฝากไว้ส่ำนี้นะครับแม่ๆครับเดี๋ยวลบขออนุญาตลงไปถ่ายคลิปเรียวก่อนครับผม นี่พระเอกวัดกินข้าวอยู่หน้าเซเว่น อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้สร้างคอนเทนต์อะไรนะครับแม่อันนี้คือ
มันไม่หมองนะกิน
มันไม่ของนางอีหลีนี่ครับเอาเราจะแพนกล้องให้เบิ่ง
เสื้อ ซื้อมาแล้วกระเทียม
นี่
เอาจนไปกินทั้งรถกับเย็นพอดี
นี่ครับนี่ครับ ไม่มีที่นั่งจริงๆครับมันโล่งแบบโล่งไปเลยครับ
โล่งโปร่ง โล่งแบบโล่งเลย
คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายครับ